สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นยังไงบ้างทุกคนหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะครับหลายคนนะครับอาจจะสังเกตว่าเออช่วงนี้ผม stream แต่ จี ที เอ เล่นแต่ จี ที เอ เลยเนื่องจากว่าเกมเนี้ยผมก็ชอบนะมัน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 ก็สนุกดีเล่นมันเพลินแต่ว่าบางที story มันยืดยาวเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราหยุดพักระหว่างกลางไม่ได้เพราะว่ามันก็แก๊งตรงข้ามก็อยากจะเล่นด้วยเราก็อยากจะเล่นด้วยแล้วก็หลายๆคนในแก๊งนะครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์อื่นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาคลิปในวันนี้ก็คือเราจะมาสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม หลังจากที่ตัวผมนะครับก็ได้เล่นมาในเมืองพยายามไต่เต้าตัวเองจนมีแก๊งมีของได้นะครับก็อยู่กันเป็นครอบครัวกับแก๊งเสาร์อาทิตย์นั่นเองจนตอนนี้ผมน่าจะจำชื่อได้เกือบทุกคนและเป็นการเล่นที่ ค่อนข้างยาวนานเลยนะครับหลายวันหลายเดือนนะทุกคนจนในที่สุดนะครับการมี story แบบตีกันแบบจริงจังนะครับครั้งแรกของผมเนี่ย ก็คือการสู้กับ เจ เอ เค หรือแก๊งจันทร์อังคารของลุงแม็กนั่นเองนะครับ โดยเหตุการณ์นี้มันก็มีอยู่ว่าพวกเราเนี่ยได้ขึ้นไปตีอาวุธกันนะครับตีกันตามปกติเลยแล้วทีนี้เนี่ยทางฝั่งของแก๊งจันทร์อังคารเองเนี่ยก็ได้มีการเรียกเก็บสวยจากหลายๆแก๊งนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เขาทำสงครามกับแก๊งอื่นเนี่ยแก๊งหลายๆแก๊งเนี่ยทำงานกันฟรีเลยขายยากันฟรีเขาก็เลยมาเก็บสวยโดยที่พวกเขาเนี่ยมาเรียกพวกเราอยู่ที่หนึ่งล้านบาทและแน่นอนว่าบอสเอ็มเอ็มของเราก็ไม่ยอมครับได้เปิดศึกสู้กันที่เกาะสวรรค์แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปวิดีโอแล้วก็ไม่ได้ stream ด้วยก็เลยไม่ได้มี footage มาให้ดูแต่สุดท้ายเราก็เลยเริ่มสงครามกับจันทร์อังคารก็เป็นการ fight กันในหลากหลายรูปแบบนะครับเป็นการผมว่า story นี้เป็น story ที่สนุกนะครับเพราะว่าการตีกับจันทร์อังคารเนี่ยผมว่าเราได้อะไรจากเขาเยอะได้เรียนรู้วิชาเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเก่งเขามาบุกถึงหน้าบ้านเลยทุกคนผมก็พยายามทำเต็มที่เท่าที่ทำได้สิ่งที่ผมทำได้ก็คือขี้จุกไปแค่ทีหนึ่งที่เหลือผมก็โดนลุมสกรรมนี่โดนครูพิงค์หวดกลับมาทีเดียวล่วงเลยครับจังหวะการต่อสู้มันก็นัวกันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม story ดำเนินไปเรื่อยๆครับการตีกับแก๊งจันทร์อังคารก็มีการบุกไปบุกมาแล้วก็ตีกันไปตีกันมาเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดนะฮะมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญนะครับกับเรื่องนี้ก็คือแก๊ง dg นั่นเองนะครับมังกรขาวเขาเนี่ยบอกกับเราว่าเราเนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับดูไว้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยดูไว้นะครับกับจันทร์อังคารรวมกันเพื่อไปตีกับ dg และสกอตครับทุกคนส่วนเรื่องเหตุการณ์ท่อน้ำเลี้ยงนั้นเกิดขึ้นจริงไหมอันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ว่ามีการประชุมและมีการเจรจากับดูไว้เกิดขึ้นจริงครับระหว่างเสาร์อาทิตย์และดูไว้ นะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยการประชุมนะครับได้บทสรุปแล้วว่าเราจะไม่ช่วยดูไว้เพราะว่าเราให้เกียรติ dg และไม่อยากมีปัญหากับบ๊อบครับเราไม่อยากจะสร้างปัญหาให้กับแก๊งเพิ่มเพราะว่าเราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับ dg เลยสำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับในในเหตุการณ์ในตอนคลิปนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกับใครและเราก็ยังไม่ได้มีแผนจะไปตีใครนะครับเราก็เลยเลี่ยงว่าเฮ้ยการมีเรื่องกับ dg เนี่ยมันไม่ส่งผลดีต่อแก๊งเราเลยนะเราก็เลยปฏิเสธการช่วยเหลือดูไว้ไปนะครับก็เป็นการปัดข้อเสนอไปเท่านั้นเองนะครับเป็นเหมือนการมาคุยธุรกิจกันมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยดูไว้จริงๆนั่นหมายความว่าเราจะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับดูไว้ที่ไปช่วยตี dg และสกอตในเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือทางบ๊อบของ dg เองเนี่ยเข้าใจผิดว่าเราเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ดูไว้เนื่องจากว่าบอสเลมๆเนี่ยมีการให้ของเล็กๆน้อยๆไปกับคนของแก๊งดูไว้แต่ว่าเขาให้เป็นรายบุคคลเพราะว่าทางบอสเลมๆเองเนี่ยก็เหมือนสนิทแล้วก็รู้จักกับพี่ๆบางคนในดูไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยเหลือกันในนามแก๊งว่าแบบเฮ้ยแก๊งเราส่งทรัพยากรให้เขาเพื่อไปช่วยเหลือการตี dg กับสกอตแต่ทางเราก็ไม่ทราบเองนะครับว่าบ๊อบรับการสื่อสารจากทางไหนมากลายเป็นว่าเรากลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับดูไว้เฉยเลย กลับมาที่เหตุการณ์ระหว่างสงครามกับเสาร์อาทิตย์และจันทร์อังคารนะครับก็ดำเนินต่อไปนะครับแต่ว่าได้มีเหตุการณ์คนเนี่ยเล่าว่าในระหว่างที่เราต่อสู้กับ จันทร์อังคารที่เลเบลเนี่ยมีคนอยู่คนหนึ่งปลอมตัว เป็นคนของจันทร์อังคารแต่ว่าเขาไม่ใช่คนของแก๊งจันทร์อังคารนะครับเข้ามาพยายามมีส่วนร่วมในการต่อสู้ระหว่างเสาร์อาทิตย์และจันทร์อังคารทำให้เราเนี่ยไปโจมตีผิดตัวครับเนื่องจากว่าเขาปลอมตัวมาเหมือนกับคนที่อยู่ในแก๊งจันทร์อังคารเลยคนของเราก็เลยเข้าใจผิดนะครับแล้วผลปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นก็คือหัวหน้าแก๊ง dg หรือว่าบ๊อบนั่นเองครับทุกคนจนนั่นแหละครับสุดท้ายพวกเราก็เลยประชุมกันว่าถ้าเกิดทางฝั่ง dg ต้องการจะเข้ามามีส่วนร่วมในสงครามนี้ด้วยการปลอมตัวเป็นคนของ เจ เอ เค เข้ามาซื้อเรื่องของพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นว่าเราจะโดนสองแก๊งลุมครับซึ่งพวกเราประชุมกันแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้สองแก๊งเนี่ยเข้ามาลุมเราเพราะว่ามันจะทำศึกยากลำบากมากสองลุมหนึ่งเสียเปรียบเสมอเราก็เลยประชุมกันและบอสตัดสินใจที่จะจ่ายให้จันทร์อังคารทั้งหมดยี่สิบห้าล้านครับเพื่อขอจบเรื่องกับจันทร์อังคารแล้วโฟกัสไปที่การต่อสู้กับ dg โดยตรงซึ่งทางเรานะครับก็ไปเจรจามาก็จบที่ยี่สิบห้าล้านและก็ยังจ่ายไม่ครบด้วยยังติดหนี้เขาแล้วก็ยังต้องทยอยจ่ายเข้าไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องระหว่างเสาร์อาทิตย์และจันทร์อังคารก็จบลงครับและก็เบนเข็มไปต่อสู้กับแก๊ง dg ต่อไปแต่ในระหว่างการประชุมกับจันทร์อังคารนะครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนสถานการณ์มาเลยก็คือ มีหนังสือพิมพ์ครับขึ้นมาครับโดยจ่าเฉยครับที่เข้าไปฟังเหตุการณ์ด้วยตอนนั้นนะครับเขียนข่าวมาว่าพักลบชั่วคราวเสาร์อาทิตย์เปลี่ยนเป้าซึ่งดูเหมือนว่าทางเสาร์อาทิตย์จะวนไปมีปัญหากับทางด้านของดราก้อนหรือก็คือ dg นั่นเองด้วยเหตุการณ์ที่บ๊อบปลอมตัวคล้ายกับคนของจันทร์อังคารและมีการนั่งรถด้วยกันกับคนที่คล้ายของคนในจันทร์อังคารอีกนะครับเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันสุดท้ายนะครับเสาร์อาทิตย์ที่นำโดยบอสเลมก็มาขอคุยกับสมชายไปทำธุระกับทางของดราก้อนก่อนข่าวเขียนออกมาแบบนี้แต่ความจริงแล้วเราขอจบกับจันทร์อังคารไปเลยแล้วเบนเข็มมาที่ dg เพราะว่าบอสตัดสินใจแล้วว่าถ้าเขาต้องการจะซื้อเรื่องแบบเนี้ยถ้าเขาปลอมตัวมาแบบเนี้ยโอเคเราจะเล่นกับคุณแต่เราจะไม่ยอมโดนลุมสองแก๊งเพราะมันไม่ make sense แล้วก็มันจะทำให้เราเสียเปรียบแต่โดยที่เรายังไม่ได้วางแผนแล้วก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับมีหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ออกมาโดยจ่าเฉยนะครับที่เข้าไปในฐานะตำรวจแต่เขาก็เขียนข่าวนี้ออกมาซึ่งก็อาจจะทำให้ทาง dg ไม่พอใจนะครับทำให้เขาเนี่ยขับรถมาเปิดเราที่ร้านค้าเลยครับทุกคน โดยที่ไม่รออะไรเลยนะครับ ทางฝั่ง dg เองก็ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยโดนเปิดครับโดยที่เขาขับรถมาบุกเราถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็บุกมาถึงร้านค้านะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าแค้นกันมาจากปางไหนเราไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนเลยทุกคนเปิดมาก็บัฟใส่กันนวลเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์กัน
กูต้มมาม่าก่อนใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอก่อนขอ
ผมขอต้มมาม่าผมบอกว่าผมขอต้มมาม่าก่อน ให้เพื่อนตีกันไปก่อน
เออกูหยิบมาม่าก่อนโอเคโอเค
อ่ะเราไปดูเหตุการณ์กันครับ
มาจะเอาก็มา เออไอ้เหี้ยล้ม
พี่หยุดพี่หยุดพี่พี่หยุด
มาเก็บอาวุธ
หยุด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 
เดี๋ยวนี้
อยากขอแล้วกูจัดให้ ใช่
ระวัง
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมา
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจ
พี่ไปไปเลเบลต่อเลยพี่ชุบชุบได้ไปเลเบล
มีใครชุบพิเศษยัง
ชุบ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 มาชุบขึ้นมา
เสร็จแล้วรีบไปเลเบลเอาของเร็ว
ตำรวจมีคนไม่เก็บอาวุธนะตำรวจ
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
ร้องดังๆดิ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 
ร้องดังร้องดัง
ใครชุบกู
โดยที่เขานะครับก็มาบอกว่าให้เราเนี่ยร้องดังๆหรืออะไรก็ตามแต่ก็เป็นการเปิดสงครามกันเต็มรูปแบบนะครับทุกคนโดยไฟต่อไปนะครับได้ลากยาวไปถึงเลเบลเราตัดสินใจที่จะเคลื่อนพลไปที่เลเบลนะครับหลังจากนั้นเพราะว่าเราจะต้องไปเตรียมทรัพยากรเพื่อที่จะสู้กับเขาต่อไปในศึกสงครามนี้ครับใครยึดเลเบลก่อนก็ได้เปรียบครับและนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปครับท่านผู้ชมเราไป reset ตัวที่โรงพยาบาลเติมเลือดและกลับมาที่นี่ครับแต่ปรากฏว่าคนของแก๊ง dg รออยู่ก่อนแล้วนะครับโดยที่เขารอพวกเราอยู่เราก็ไม่มีทางเลือกครับในขณะที่พวกเรามากันช้าแล้วก็รวมตัวกันช้าไปครับก็เลยต้องสู้ครับมาทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องสู้ครับทุกคนแล้วเราไปดูเหตุการณ์กันครับ เอาไงอ่ะจะไปตีกันตรงสนามบินมั้ยล่ะ
ว่าเราชนรถเราชนรถเลย
ไปขึ้นบนเขาเว้ยเชื่อพี่วนขวาไปขึ้นบนเขาแล้วเดี๋ยวมันตามขึ้นไป
เขายิง
ขึ้นบนเขา
ยิงยิง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าเป็นโน่อะ
ลุมอย่าลุม
ไฟไฟ เกือบหัวกู
สวย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแอนิเมชันนะ
เออเออ
ระวังระวัง
เออมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ
ฟองตึงเหี้ยหมาแก่ทุกตัวอีก
มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
แบบมึงไอ้สัตว์
เออมึงเป็นเหี้ยอะไร
อีเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงก็มาดิสัตว์มึงมาดิ
ไอ้คำว่าฟอร์มตึงหมาแก่เนี่ยไม่ใช่เสียงในเด็กแก๊งผมนะแต่เป็นเสียงของแก๊งเขาครับนี่คือจุดเริ่มต้นเหตุการณ์การบัฟที่มันจะไม่จบไม่สิ้นต่อไปอีกนานครับ
น้อยชิบหายเลยเฮีย
ไอ้โง่ไอ้กระจอก
ลงไปอีกหนึ่งจนบอสฟิลขาดนะครับเจมาม่าฟิลขาดสวนกันไปกันมา ไม่จบไม่สิ้นครับหนึ่ง ลงไปอีกหนึ่งเจมาม่าเอาอีกเอาอีกฟอร์มตึงฟอร์มตึง
ชุบอะไรอ่ะชุบพี่
แล้วทำไมอ่ะชุบแล้วทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์ต่อไปก็บัฟกันไม่จบไม่สิ้นครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาฟังครับว่าเขาพูดอะไรกับเราบ้าง
กูกูกูจะพูดพูดพูด กูจะพูดให้พวกมึงฟังนะพวกมึงน่ะมีจะมีแต่ของไม่มีสมอง
โอเคมีแต่ของไม่มีสมองกันนะ
ไม่มีเลยเฮีย
มีแต่ของไม่มีสมอง
เฮ้ยโคตรเก่งโคตรเก่ง
โง่ไอ้โง่
กูก็กลัว มีแต่ของไม่มีสมองกูก็กลัว
ไอ้ปั่นโคตรจี้เลยสัตว์นั่นแหละครับท่านผู้ชมทั้งนั้นที่เราไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับ dg มาก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะครับเขาถึงได้บัฟเราขนาดนี้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการต่อสู้กันมาเรื่อยๆเลยครับหลายๆไฟท์จนผมเนี่ยโดนอุ้มไปด้วยนะครับนะแต่ว่าก็รอดกลับมาได้เพราะว่าด้วยความเก่งกาจของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ความเก่งกาจของตำรวจนะครับช่วยกันบัม จนผมรอดกลับมาได้นะครับและในไฟท์แรกสุดนะครับของศึกเราแพ้ไปครับเราแพ้แค่ไฟท์นั้นไฟท์เดียวนะครับเป็นไฟท์แรกที่เราเปิดตัวได้ไม่ค่อยดีเลยครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเราชนะทุกไฟท์เลยครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเมื่อวานนะเราได้สู้กับ dg ไปนะครับผม เป็นไฟท์ที่เราตัดสินใจที่จะไปบุกเขานะครับพวกเราไปรอเขาที่เลเบลนะครับแต่ว่าเขาไม่มาเราก็เลยตัดสินใจที่จะไปหาเขาที่บ้านครับแล้วก็เจอกันระหว่างทางและในไฟนี้นะครับพวกเราก็ชนะขาดลอย
เล่นยากมากมันเด้ง
เรามาดูเหตุการณ์กันครับทุกคน
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ผมก็ทำอะไรไม่ได้มากครับก็ได้แต่วิ่งเข้าไปตีเขา
ให้ทีเดียวพอไอ้สัตว์ ไว้ทีเดียวพอ
มึงพูดดิสัตว์
เนี่ยฮะแล้วฝั่งเขาก็บัฟเราหนักมากเลยทุกคน ไม่รู้ว่าใช่คนของแก๊งผมหรือเปล่านะแต่อันนี้ไอ้มอคค่าจำได้พูดเฮียอะไรไอ้เฮียเนี่ยมอคค่า นั่นแสดงว่าคนเมื่อกี้ ไม่ไม่ใช่คนของเราเว้ย
เออมาดิ
จนสุดท้ายนะครับพวกเราชนะไฟนี้ครับทุกคนชนะแบบขาดลอยเลยครับและเราก็ทำการอุ้มแยกกันไปเกินสิบคนครับแทบจะทุกคนที่มีถุงห่อศพเราก็เลยกระจายแยกกันออกไปอุ้มครับจนสุดท้ายผมเองเนี่ยก็ได้อุ้มนะแต่ว่าหนีตำรวจไม่พ้นครับสุดท้ายก็แพ้ทางของตำรวจอยู่ดีเนื่องจากว่าตอนสุดท้ายนะครับออกตัวเสร็จปุ๊บโดนยิงยางปุ้งไม่คาดเข็มขัดครับก็เลยกระเด็นออกไป แต่พวกเรารวมใจกันถ่วงตำรวจครับทุกคนจนสุดท้ายแล้วนะครับเราสามารถอุ้มเอ๋อ dg ไปได้ทั้งหมดเจ็ดคนถ้ารวมทั้งวันด้วยก็ทั้งหมดเก้าคนครับทุกคนเรายืนรอดูเหตุการณ์อย่างใจจดใจจ่อเลยนะว่าแบบเฮ้ยชื่อของ dg เมื่อไหร่จะขึ้นนะ เนี่ยครับดูรายชื่อเป็นการอุ้มเอ๋อแบบห่อศพสำเร็จแบบจริงๆอ่ะที่สามารถละลายบัตรประกันได้หรือไอเทมหายอะไรไม่รู้แหละทั้งหมดสี่คนแล้วก็อุ้มเอ๋อแบบเปลธรรมดาอีกสามคนนะครับทำให้เหตุการณ์ณตอนนี้ที่อยู่ในหน้าจอเนี้ยเราอุ้มเขาไปได้ทั้งหมดเจ็ดนะครับแล้วก็หลังจากไฟหลังจากนั้นอีกเราก็สามารถอุ้มเขาได้อีกหนึ่งเป็นแปด หรือเก้าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเนี่ยครับโดนหมดเลยครับลูกชิ้นหมูพอซาเวดลูกโซ่บ๊อบจานังคารคือโดนหมดเลยแต่ว่าผมไม่แน่ใจจำนวนว่าถุงศพจริงๆเท่าไหร่แต่เท่าที่ได้ยินมาก็คือสี่แล้วก็เปลสามเราก็ลุ้นกันอยู่ในคุกอย่างจดใจจ่อเนี่ยครับชอปเปอร์คุงคือโดนกันโดนกันเรื่อยๆเลยนะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจของพวกเราเนี่ยครับสแน็คเกอร์อิมหมีบลูโดนกันรัวๆเลยครับถ้าเกิดว่าใครได้ดู stream นี้ก็จะเอ่อจำเหตุการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีว่าพวกเราแบบเออดีใจแค่ไหนมีเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือ ทาง เอ่อติ๊งต้องเนี่ย ขับกลับมาที่บ้าน นะครับผมเหมือนเหมือนเหมือนโดนไล่อยู่เหมือนพยายามโดนไล่บัมอยู่เขาเขาพยายามจะมาเอาตัวติ๊งต้องไปติ๊งต้องก็เลย นี่ จอดก่อนนะครับจอดรถก่อน แล้วปุ้ง ตายเลย คุณบ๊อบนะครับขับมาชนติ๊งต้องตายไปเลยแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมก็กลับมาบ้านแล้วก็เหมือนข้างนอกจะมีเรื่องกันครับก็เลยพยายามจะไปช่วยแต่ว่าผมไม่ได้พกปากฉลามมาด้วยก็เลยโดนสนับกระทืบตายไปโดยคุณบ๊อบนั่นเองนะครับโดนยิงด้วยแล้วผมก็โดนอุ้มไปแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็รอดกลับมาได้นะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่คนที่ชื่อชิบะเนี่ยเขา ได้จงใจขับรถนะครับเห็นว่าเห็นว่าเรากำลังเติมน้ำมันอยู่แล้วก็จงใจขับรถทับ X-Top ไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ถาม X-Top ว่าเออเราควรจะแจ้งใบเขาไหมอะไรไหมแต่ว่าเราประชุมกันแล้วสุดท้ายว่าเฮ้ยอย่าไปถึงขั้นเล่นแจ้งใบเลยเราเล่นกันพอในเกมดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าสิ่งที่เขาทำแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างผิดกติกาเลยนะครับสำหรับชิบะจริงๆไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะทุกคนมันมีอีกหลายเหตุการณ์เลยนะครับอย่างเช่นในตอนที่เราไฟท์กับเขาในเลเบลนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่ว่าเออมีมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับในแก๊งของ dg เนี่ยเขาน่าจะชื่อลูกโซ่นี่แหละมั้งเขาตัววาร์ปนะครับแล้วพวกเราลุมแทงเขาเท่าไหร่ก็ไม่ตายครับถ้าเกิดว่าคุณดูใน stream ผมคุณจะเห็นว่าเออเขาแบบเนี่ยเห็นว่าโดนลุมแทงเท่าไหร่ก็ไม่ตายทั้งทั้งทั้งที่แก๊ง dg เนี่ยเขาตายกันไปหมดแล้วเห็นว่าอ่าเห็นไหมเขาแอนิเมชันไปแล้วนะเห็นไหมครับเนี่ยทูแอนิเมชันลูกโซ่ไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกโซ่ก็ยังไม่ตายครับเนี่ยครับแอนิเมชันไปแล้วนะแล้วก็พยายามลุมแทงกันอีกแต่เขายังไงเขาก็ยังไม่ตายครับแต่สิ่งที่เขาพูดก็คือแบบว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ปาดไปแล้วไม่ใช่หรอ
เนี่ยครับ
ฝั่งกูก็ตีมึงไม่เข้าเหมือนกันแหละมึงก็อนิเมะมาดิ มึงก็อนิเมะมาดิ
เขาบอกว่า
กันแหละมึงก็อนิเมะมา
มึงก็อนิเมะมาดิแต่เราอนิเมะเขาไปแล้วไง
เฮ้ยเมื่อกี้อนิเมะไปแล้วไม่ใช่หรอ
เนี่ยแหละครับแล้วจริงๆถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในมุมมองผมนะถ้าเกิดว่ารู้ว่าเราโดนอนิเมะแล้วอ่ะเราควรจะหยุดยกมือแล้วก็แบบว่าเออพอแล้วอะไรอย่างนี้และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต่อเนื่องมาจากที่เราสู้กับจันทร์อังคารแล้วก็มาตีกับ dg นะครับผมซึ่งก็มาสรุป เรื่องราวให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตาม story กันต่อเลยนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น stream แล้วปะ เอาคลิปวิดีโอนี้ไปตัดแล้วก็ลงกัน let's go.